แต่สำคัญที่สุดเนี่ยผมอยากจะขอร้องนะครับท่านประธานไปยังผู้นำทางจิตวิญญาณของน้องๆเหล่านี้เนี่ย ได้เลิกพฤติกรรมเหล่านั้นได้ไหม เลิกยุยงส่งเสริมเยาวชนเหล่านั้นได้ไหม เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย หลายคนก็ติดคุกไปนะครับหลายคดีศาลก็ยกฟ้องหลายคดีศาลก็ให้ประกันตัว แต่มันมีหลายคดีที่ออกมาแล้วเนี่ยกระทำความผิดซ้ำๆซากๆท่านประธานในคดีในมาตราหนึ่งหนึ่งสองท่านประธานครับประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยในมาตราหนึ่งหนึ่งสองมีไว้ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้นะครับและก็เป็นเรื่องของความมั่นคงของรัฐนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จำได้ไหมครับว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้วินิจฉัยไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับ ซึ่งพระเกียรติของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยคือการผดุงไว้ซึ่งเกียรติยศของประเทศ รักษาคุณลักษณะในระบอบประชาธิปไตยนะครับผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเลยถ้าจะมีการนิรโทษกรรมในมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ที่สำคัญเมื่อกี้นะครับท่านประธานเพื่อนสมาชิกหลายท่านนะครับก็พูดไปแล้วนะครับว่าการนิรโทษกรรมเนี่ยให้กับ ในคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย มันก็จะทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่เขามีความจงรักภักดีเนี่ยไม่สบายใจ และก็ออกมาเคลื่อนไหวอีกก็นำไปสู่ความแตกแยกอีกนะครับ ผมบอกท่านประธานเลยนะครับว่าผมเห็นใจน้องๆเยาวชนนะครับเมื่อกี้ก็ได้คุยกับท่านสสแจมนะครับทนายแจมเห็นใจมากๆนะครับ หลายคนก็ ถูกดำเนินคดีไปนะครับวันในอดีตประมาณสี่ร้อยกว่าคดีวันนี้เกือบ สองพัน นะครับแต่สำคัญที่สุดเนี่ยผมอยากจะขอร้องนะครับท่านประธานไปยังผู้นำทางจิตวิญญาณของน้องๆเหล่านี้เนี่ย ได้เลิกพฤติกรรมเหล่านั้นได้ไหม เลิกยุยงส่งเสริมเยาวชนเหล่านั้นได้ไหม เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย หลายคนก็ติดคุกไปนะครับหลายคดีศาลก็ยกฟ้องหลายคดีศาลก็ให้ประกันตัว แต่มันมีหลายคดีที่ออกมาแล้วเนี่ยกระทำความผิดซ้ำๆซากๆท่านประธานเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปดูว่าใครอยู่เบื้องหลังนะครับผมเองบอกตรงๆเลย เห็นใจจริงๆท่านประธานหลายคนนะครับที่อยู่ในคุกเนี่ย บางคนที่มีอภิสิทธิ์หน่อยก็ท่านก็ไปอยู่ต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้เนี่ยในคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยผมไม่เห็นด้วย ที่จะให้มีการนิรโทษกรรม